รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต อุปติสสะเมื่อได้ฟังธรรมะจากพระอัสสชิก็เกิดธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ครั้นแล้วอุปติสสะก็ลาท่านไปพบโกริตะผู้เป็นสหาย เพราะได้รำลึกถึงสัญญาที่ได้ทำกันไว้ ว่าใครพบอมตะธรรมก่อนจงบอกแก่กัน เมื่อพบโกริตะก็ได้ไปกล่าวธรรมานี้ให้โกริตะฟัง โกริตะเมื่อได้ฟังแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกัน แล้วก็พากันไปหาสัญชัยผู้เป็นอาจารย์ เล่าเรื่องให้ฟังแล้ว กล่าวชักชวนอาจารย์ให้อาจารย์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า สัญชัยผู้เป็นอาจารย์ก็ไม่ยอม เพราะมีมานะว่าได้เป็นคณาจารย์เจ้าลัทธิอยู่แล้ว จะกลับไปเป็นศิษย์ของผู้อื่นอีกนั้น ก็เหมือนอย่างจะเอาจระเข้ไปใส่ในตุ่มน้ำ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ในอรรถกถาธรรมบทยังมีเล่าไว้ว่า สัญชัยผู้เป็นอาจารย์นั้นได้ถามว่าในโลกนี้มีคนฉลาดมากหรือมีคนโง่มาก อุปติสสะและโกริตะก็ตอบว่าคนโง่มีมากกว่า อาจารย์สัญชัยก็กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นก็ให้คนฉลาดไปหาพระพุทธเจ้า ให้คนโง่มาหาตนก็แล้วกัน ก็เป็นอันว่าไม่ยอมไป อุปติสสะและโกริตะก็ลาอาจารย์ พาเอามานพที่เป็นบริวารของตนที่ว่ามีจำนวนสองร้อยห้าสิบไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าก็ประทานให้อุปสมบท ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาทั้งหมด ฝ่ายบริวารนั้นเมื่อได้อุปสมบทแล้วก็ได้บำเพ็ญเพียร ไม่ช้านักก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ส่วนพระโกริตะที่ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าพระโมคคัลลานะ ตามชื่อมารดาว่าโมคคลี โมคคัลลานะก็แปลว่าบุตรของนางโมคคัลลีพรามณีท่านอุปสมบทได้เจ็ดวันได้ไปทำความเพียรอยู่ณบ้านกาลวาลมุตตคามแคว้นมคธนั้น ในเวลานั้นพระศาสดาได้ประทับอยู่ในสวนเภสกลาวัน ซึ่งเป็นที่ให้เหยื่อแก่เนื้อหรือเป็นป่าเนื้อใกล้เมืองหลวงแคว้นภัคคะอันชื่อว่าสุงสุมารคิระ พระโมคคัลลานะเมื่อบำเพ็ญเพียรอยู่ณบ้านกาลวาลมุตตคามนั้นได้นั่งโงกง่วงอยู่พระพุทธเจ้าได้ทรงทราบก็ได้เสด็จไปประทานพระโอวาท ตรัสบอกอุบายแก้ง่วงต่างๆเมื่อจะสรุปลงแล้วก็ได้เป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง เมื่อมนสิการคือทำไว้ในใจซึ่งสัญญาคือความกำหนดหมายในข้อใดเกิดความง่วงขึ้นก็ให้ทำมนสิการสัญญาข้อนั้นให้มากขึ้น สอง ตรึกตรองพิจารณาธรรมะที่ได้ฟังได้เรียนมาด้วยใจ สาม ให้สาธยายคือท่องบนธรรมะโดยพิสดาร สี่ เอามือยอนหูทั้งสองข้างหรือว่าลูบด้วยฝ่ามือ ห้า ลูบในตาด้วยน้ำเหลียวดูทิศแหงนหน้าดูดาว หก มนสิการคือทำไว้ในใจซึ่งอาโลกสัญญาคือกำหนดความสว่างให้มีความสว่างเหมือนอย่างกลางวันอันปรากฏอยู่ในใจทำใจให้เปิดไม่ให้ถูกห่อหุ้มให้สว่าง เจ็ด จงกรมคือเดินไปเดินมาสำรวมอินทรีย์และสำรวมจิตไม่คิดออกไปภายนอก และแปดให้นอนที่เรียกว่าสำเร็จสีหไสยาคือนอนตะแคงเบื้องขวาไม่คิดทำความสุขในการนอนและตั้งสติกำหนดจะตื่นขึ้น
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับขณะนี้ เราบันทึกรายการอยู่ที่อาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับบริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกครับท่านทั้งหลายอาจจะคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้ภาพแบบนี้นะฮะห้องโถงพระแก้วแห่งนี้เป็นสถานที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมมายาวนานนะครับ กว่าสิบปีแล้วนะฮะมีสาธุชนทั้งหลายที่มีความสนใจ ในการฝึกอบรมจิตเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี่อยู่ต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนานแต่ในช่วงนี้ที่มีการระบาดของไวรัสโควิดก็ อาจจะเงียบเหงาไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะกลับมาเปิดได้ในเร็วๆนี้ขอให้ท่านติดตาม ดูข่าวสารนะครับทาง Facebook ของมูลนิธิส่งเสริมการบริหารจิตนะครับแล้วก็ทาง Facebook ของมูลนิธิแผ่นดินธรรม เราจะแจ้งข่าวสารให้ท่านได้ทราบนะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราจะมีการจัดปฏิบัติธรรมดังเช่นเคยครับวันนี้เราได้รับความเมตตาอย่างยิ่งครับจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกท่านได้เมตตา มาสนทนาธรรมกับเราในหัวข้อมงคลชีวิตเช่นเคยนะครับ วันนี้ขอกราบนมัสการท่านครับ ครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงมงคลข้อที่ สามสิบห้า แล้วนะครับ คือเรื่องของจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมนะครับ ขอการนมัสการเรียนถามท่านคุณครับว่า เมื่อจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม ทำให้ชีวิตเราเป็นมงคลได้อย่างไรครับ
คำว่าโลกธรรม
ครับ
มันเป็นธรรมที่เกิดขึ้นมีประจำโลก หมายความว่าทุกคนจะต้องเผชิญจะต้องเจอต้องพบเขาเรียกว่าโลกธรรม
ครับ
มีอยู่ ได้ลาภเสื่อมลาภ
อืม
ได้ยศเสื่อมยศ
ครับ
มีสุขมีทุกข์ปรากฏ มีทินนินทามีสรรเสริญ
ครับ
สี่คู่ด้วยกัน สี่คู่ด้วยกันนี้ก็คือโลกธรรมแปด พระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่าแต่ละชีวิตเนี่ย โลกมนุษย์มันก็หนีไม่เกินนี้แหละ
ครับ
ไม่หนีจากโลกธรรม
<laughs> ครับ
ประเดี๋ยวได้ลาภ
ก็หมด
ประเดี๋ยวก็เสื่อมลาภ
ครับ
ประเดี๋ยวได้ยศ
อืม
ประเดี๋ยวก็เสื่อมยศ
ครับ
แล้วก็มีสุขแล้วก็มีทุกข์ปรากฏ แล้วก็มีนินทาแล้วก็มีสรรเสริญ คิดดูให้ดีว่า ถ้าใจเราหวั่นไหวเนี่ย
อืม
เราจะมีความทุกข์ขนาดไหน
ครับ
ต่อคำนินทา จะหวั่นไหวขนาดไหนกับคำสรรเสริญ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ย มีคนสรรเสริญตอนมียศ
ครับ
ตอนมีตำแหน่ง ตอนมีเกียรติ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ โห บริวารเยอะ ลาภสักการะก็เยอะมากเลยแต่พอพ้นจาก
ครับ
ยศจากตำแหน่ง
อืม พอเกษียณ
ถูกถูกถอดยศ
ครับ
ถูกถอดหัวโขนอ่าใช่ไหมเช่นเกษียณราชการ
อืม ครับ
เคยใหญ่โตบางคนอาจจะเคยเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวง
โอ้โฮ ครับ แค่วันเดียวเองนะครับ แค่ข้ามคืนนะครับโอ้โฮ
<laughs> คนใหม่มาแล้ว
นั่นเลยครับคน
พวกนี้ก็ต้องไปหาคนใหม่
นั่นเลยครับ มันหาย ไปหมด เลยที่เคยอยู่นี่ต้องไป แค่ข้ามคืนต้องไปอยู่อีก กับอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับ
เปลี่ยนรถประจำตำแหน่ง
คนติดตามใช่ไหมครับสำนักงานโอ้ห้องทำงาน
คนติดตาม เขาตามไปไม่ได้นะเพราะเขาต้องไปหาคนใหม่
ใช่ครับ เขาต้องทำตามตำแหน่งเขาครับแต่มันแค่ข้ามคืนนะ
ใช่ฮะ
โอ้โฮ
ทำใจยากนะ
เปลี่ยนทุกอย่างทำใจยากครับอา
อืม ทำใจยากมาก บางที เรื่องของโลกธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่จะต้องใคร่ครวญนะ มัน มันเป็นหัวโขนจริงๆถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องหัวโขนเนี่ยลองไปดูก็แล้วกันคนเล่น
ครับ
รามเกียรติ์ คนเล่นพระลักษมณ์พระราม คนเล่นหนุมาน
อืม
คนเล่นอะไรต่างๆเนี่ยพอถอดหัวออกเพื่อนกัน
ครับ อื
<laughs> อ่าบางทีอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ม
อ่าแสดงไป อาจจะเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกันแสดงไป แต่พอถอดหัวโขนแล้ว มันก็คือครอบครัวเดียวกันเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
เช่นเดียวกัน โลกธรรมที่เขามาใส่เราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลาภยศสุขสรรเสริญที่เขามาให้เราเนี่ย มันเป็นหัวโขนที่มนุษย์จะต้องจำนะ
ครับ
สมมติว่ารับราชการ มา สี่สิบ ปีเกษียณ หัวโขนถูกถอด สี่สิบ ปีเนี่ยมันนานนะ
ครับ
ตอนที่สวมเนี่ยมันนานมาก แต่เราอย่าลืมว่าเราถอดทุกวันกันแล้วกัน
อืม
เรามียศตำแหน่งเป็นผบ.ทบ.ตื่นเช้าแต่งตัวไป ไปทำงาน กลับบ้านมาถึงปั๊บเนี่ยไม่ใช่ใส่ชุดผบ.ทบ.นอนนะ
ครับ
<laughs>
ก็กลับมาเป็นคนที่บ้านนะครับอะฮะ
เป็นคนที่บ้านเป็นคุณพ่อ เป็นคุณตาเป็นคุณปู่
อืม อืม ทำหน้าที่ของที่บ้าน
หลานก็ขี่คอไป
ครับ <chuckles>
ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้สนใจว่าขี่คอผบ.ทบ.ไหม
ครับ
ขี่คอนายกไหม มันไม่รู้
อืม
รู้แต่ว่าคุณพ่อคุณปู่
ครับ
คนเนี้ย นี่สภาพอย่างนี้คือแปลว่าเราถอดหัวโขนทุกวันอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราพิจารณาโลกธรรมทุกวันอยู่แล้ว
อืมครับ
แต่ ลูกน้องเนี่ยบางทีมันไม่ยอม
ไม่ยอม เพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมนะครับ <laughs> ครับ
มีผลประโยชน์ร่วมมันเอาหนังสือมาเซ็นก็เซ็นในตำแหน่งนี้นะถอด
ครับอืม
ถอดยศก็เซ็นในตำแหน่ง
ครับอืม
<laughs> ถอดเครื่องแบบก็ยังเซ็นในตำแหน่งอยู่อะไรเงี้ยนะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยหลง
อืม
พอหลงปั๊บเนี่ย จิตก็หวั่นไหวเวลาไม่มี
โอ้มันสำคัญตรงนี้นะครับ
ไม่เป็น ใช่ฮะ
ตอนมีตอนเป็นมันก็ง่ายนะครับเพราะว่ามีคนห้อมล้อม
ใช่ฮะต้องเดินคนเดียวเข้าตลาด
ครับ
สมัยก่อนมีรถนำใช่ไหม
คนอา มีคนห้อมล้อม
อ่า
มีคนถือของ มีคนเบิกทาง ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ฮะ
วันที่ไม่มีใครนะครับ ต้องเดินคนเดียวในตลาด ต้องขับรถไปสนามบินเอง อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เออ
อ่า ซื้อตั๋วเอง จริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะ
ครับ
ขี่จักรยานไปทำงานนะ
ครับ ครับ
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ครับ ครับพี่
เขาไม่หลงในหัวโขน
พี่บอริสเนี่ยเหรอครับเออ
อ่า
ครับ <chuckles> หัวยุ่งไปเลย
เขาขี่จักรยาน
ครับ
อ่า กระเซาะกระเซิงไปอย่างนั้นแหละอ่า
ครับ <chuckles> ถึงว่าผมแกกระเซิงหมดเลยนะครับ
อ่า
<laughs>
ยิ่ง ยิ่งที่มหาลัยเคมบริดจ์นะไอ้ professor ใหญ่มาก
ครับ Professor ครับ
คณบดีใหญ่มาก
<chuckles>
อธิการใหญ่มาก
ถามรถอยู่ไหนครับ
ขี่จักรยาน
ครับ ครับ
ขี่จักรยานไอ้เก่า
ครับ
สามสิบปีนะ
ครับ ครับ
ล้องงเลยนะ
ครับ ก็ยังขี่อยู่ครับ
<laughs> แล้วก็กระเป๋าแบบวิชาการเขาเนี่ย
กระเป๋าหนังแกครับ
กระเป๋าหนังควายตั้งแต่สมัย
ครับ <laughs> เรายังเด็ก
น่าจะแปดสิบ ปีที่แล้วเก้าสิบ
<chuckles> ครับ
ปีที่แล้วแกก็ใช้
ครับ
ส่งทอดกันมา
คน <tsk> คนพวกนี้ไม่ค่อยติดในหัวโขนจริง ๆ นะครับ คนอังกฤษนี่เหมือนกับเขามีแต่เขาไม่ขี้อวด
อ่า เขาชัดเจนว่า
เขาครับ
อันไหนของจริง
ใช่ครับ
อันไหนของปลอม
ครับ
ความรู้คือของจริง
ใช่ครับ
ตำแหน่งคือของปลอม
ครับ ก็ถือว่าความรู้นี่อยู่กับตัวไปตลอด
อ่า ความรู้อยู่กับตัว
ตำแหน่งนี่เป็นวาระมาแล้วก็ไป แต่ความรู้ไม่ไปไหนนะครับความรู้นี่อยู่ไปตลอด
ใช่ ใช่ฮะ
มันติดกับตัวจริง ๆ
พวกเราเนี่ยบางทีเนี่ย อาจจะเข้าใจผิดนะ
ครับ
เข้าใจผิดว่ามีรถคันใหม่เนี่ยโก้
ครับ
เออไปดูฝรั่งคราวหนึ่งนะ พ่อเขาไปซื้อรถคันใหม่
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปรับลูก
อืม
ลูกไม่ลงมาขึ้นรถ
ครับอืม
ลูกไม่ลงมาขึ้นรถสองวันสามวัน ลูกไม่ยอมลงมา
อืม <chuckles>
พ่อต้องขับรถ กลับบ้าน
อืม ครับ
ขับรถเปล่ากลับบ้าน
อืม
ทนไม่ไหวลูกก็เลยบอกคุณพ่อครับ ถ้าคุณพ่อจะเอารถไปรับผมที่โรงเรียนจอดไว้ไกลๆหน่อยได้ไหม
อืม
ทำไมล่ะลูก ผมอายเพื่อนถ้าไปจอดหน้า
ให้คนเห็นครับ
อาคารให้ผมลงมาขึ้นรถ ผมอายเพื่อน
อืม อืม
เพื่อนผมเขาไม่มีรถ
อืม
เพื่อนผมเขาไม่มีรถ ผมก็อายเพื่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อไปไกลๆหน่อย
อืม
บางคนเนี่ยจอดรถไกลให้พ่อไปส่งจอดรถไกลแล้วก็เดินเข้าหมายไหล
จะได้ดูเหมือนคนทั่วไป <chuckles> ดูไม่แตกต่างนะครับดูไม่ออกครับ
เข้าโรงเรียนใช่ อ่าเห็นไหม วิธีคิดของเขาเนี่ยมันชัดเจนว่า
ครับอืม
ความโอ้อวด
อืม
ไม่หวั่นไหว
ครับ
ไม่ทำให้คนอื่นหวั่นไหวด้วยนะ
ครับโอ้ใช่ๆอันนี้ไม่ทำให้คนอื่นหวั่นหวั่นไหวจริงๆไม่งั้น
<laughs> อืม
คนอื่นส่วนใหญ่นั่งรถเมล์มาขี่จักรยานมาเดินมาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ใช่
ไอ้นี่ไปนั่งรถคันใหญ่ๆมามันก็ทำให้คนอื่นดูแล้วมันหวั่นไหวอย่างที่คุณว่านะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้
ใช่ฮะ จิตเราไม่หวั่นไหวเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งแล้ว
กระตุ้นอ
แต่ว่าไปทำให้คนอื่น หวั่นไหวด้วยเนี่ย
อืม
โอ้อันนี้อันตรายมากโลกธรรมจะต้อง
ครับ
ไม่เป็นคลื่นสึนามิ
อืม
มากระแทก
ครับ
กระแทกโครงสร้างชีวิตของเราเนี่ย ให้จิตของเรามันหวั่นไหว
ครับ
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกโลกธรรมพวกนี้
อืม
มันเป็นของธรรมดาธรรมดาสามัญได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศยศสุขทุกข์ปรากฏ
ครับ
นินทาสรรเสริญ <laughs> มันเป็นของธรรมดาสามัญถ้าใครหลงนะ คนนั้นจะนอนนอนกอด
อืม
ความทุกข์
ครับซึ่งมันกลายเป็นการไปหลงของเทียมใช่ไหมครับไปหลงของปลอมไปหลงของที่มันไม่เที่ยงและอยากให้มันเที่ยงใช่ไหมครับบางที่บอกว่ายศตำแหน่งชื่อเสียงของเหล่านี้เป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้นเขาเป็นคนให้เรามา
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ใช่
มันไม่ใช่ของที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเมื่อเราไปหลงกับของที่เขาให้เรามาเราเราก็ต้องหวังไปพึ่งเขาอยู่ตลอดวันที่เขาไม่ให้เราก็มีความทุกข์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ
แต่ถ้าอยู่กับความดีอยู่กับการศึกษาอยู่กับความรู้ ความดีเราก็สร้างขึ้นได้เองความรู้เราก็ศึกษาและเก็บไว้ได้เองใช่ไหมครับของเหล่านี้ไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับเราพึ่งตนเองได้อยู่แล้วก็รู้สึกมั่นคงกว่าใช่ไหมครับโดยที่เราไม่ต้องไปโอ้ย
ใช่ฮะ
คอยลุ้นนะฮะโอ้บางคนต้องคอยลุ้นคอยคอยเรียกว่ายื้อนะฮะให้ตำแหน่งอยู่
ใช่ฮะ
ให้ลูกน้องอยู่ให้หรือบางทีให้เขามาผลักให้เราเลื่อนให้เราได้เป็นตรงนั้นตรงนี้
ใช่ฮะ
โอ้มันก็มันก็เหนื่อยนะครับมันก็เหนื่อยดูเหมือนจะมีความสุขระยะสั้นแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความห่วงความกังวลเป็นความทุกข์ระยะยาวนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ มันมีอีกสิ่งสิ่งหนึ่งที่น่าคิดก็คือว่า
ครับ
นอกจากเราไม่หวั่นไหวในโลกธรรมเมื่อเราไม่ ไม่หรือถูกเปลี่ยนแปลงหรือไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะ ทีนี้พอเราสมหวังเนี่ย
อืม
เราควรจะใช้ประโยชน์มันอย่างไร อ่าอันนี้ก็สำคัญนะ จะใช้ประโยชน์โลกธรรม
ครับ
เวลาที่เราได้ยศ ได้ลาภได้สุขได้สรรเสริญในเชิงบวกเนี่ย พอได้แล้วสมปรารถนาแล้วเนี่ย เราใช้ประโยชน์มันยังไง
ครับ
นอกจากไม่หลงเวลาไม่ได้เนี่ยไม่หวั่นไหวเวลาได้แล้วไม่หลงนอกจากไม่หลงแล้วเนี่ย เราจะใช้ประโยชน์เป็นอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปคิดอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
เช่นบางทีเราได้ลาภ เพื่อแผ่จุนเจือได้ไหม
อืม
ได้ยศ ก็ให้เข้าใจว่ายศนี้ ไม่ใช่สมบัติส่วนตัว เขาให้เรามาเพื่อที่เราจะจะได้เป็นที่ภูมิใจของคนที่ทำงานร่วมกับเราในองค์กร
อือฮึ
เช่นพระได้ยศ พระรูปนั้นก็ไม่ได้มีเอายศมาใช้ส่วนตัว
อืม
เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่ ทำให้จังหวัดนั้นอำเภอนั้นตำบลนั้นหลวงปู่หลวงพ่อที่ในหลวงพระราชทานยศให้เนี่ยนะ ก็เป็นสมบัติของชุมชนอยู่แล้วหลวงปู่เนี่ยพอยกย่อง หลวงปู่องค์เดียวเท่ากับว่าได้ใจคนอีกเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
อืมบางทีทั้งจังหวัดหรือมากกว่าจังหวัดอีก
มากกว่าจังหวัดทั้งภาคเลย
ครับ
เช่นในหลวงเสด็จไป กราบหลวงปู่หลวงพ่อหนึ่งวัดโอ้โห ผู้คนดีอกดีใจไม่ใช่หมู่บ้านเดียวนะ
ครับ
ทั้งจังหวัดทั้งภาคอย่างนี้เป็นต้น
อืม
เอายศไปถวายนี่ก็ยิ่งดีใจเพราะฉะนั้น ถามว่า จะใช้ประโยชน์ในการ ได้ลาภได้ยศได้ความสุขได้คำสรรเสริญนี้อย่างไรเนี่ย อันนี้ต่างหากที่เราจะต้องไป หาทาง ไม่ใช่ว่าโล่เกียรติคุณนี้ประดับเอาไว้ว่าหลวงปู่องค์นี้ หลวงพ่อองค์นี้นายคนนั้นนายคนนี้เป็นบุคคลสำคัญ อ ของตระกูลไม่กี่คนไม่ใช่
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเป็นของหมู่บ้านของชุมชนของประเทศชาติของตัวแทนของ ของประเทศ เช่นได้รับเหรียญตรา เวลาแข่ง ชกมวย
อืมครับ
ได้แชมป์ เอาประเทศไปด้วยนะ
ครับ
แข่งกีฬาวิ่งได้เอาแชมป์ไปด้วยแข่งว่ายน้ำชนะเอาประเทศไปด้วย
อืม วันนี้เห็นถือธงชาติกันทั้งนั้นนะครับวิ่งชนะก็บนลู่วิ่งก็เอาธงชาติขึ้นมาให้คนเห็นมวยชกชนะก็เอารูปในหลวงขึ้นมาครับ
อาธงชาติไปด้วย ใช่ ใช่ นั่นแหละ นี่แหละเขาเรียกว่าเอาโลกธรรมมาใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
เวลาที่เราสมหวังนะ
ครับเพราะฉะนั้น ยศถาบรรดาศักดิ์ถ้าเราได้มาแล้วเราเอาไปทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนะครับหรือเพื่อประเทศ การใช้ประโยชน์จากโลกธรรมนั้นก็มีความดีอยู่เช่นเดียวกันนะครับคือ เราอาจจะไม่ได้มองว่าโลกธรรมเลวร้ายเสมอไปใช่ไหมครับในมุมที่ดีก็ก็มีอยู่มากมายถ้าเราใช้ ให้ถูกต้องแต่ถ้าใช้ผิดก็มีข้อเสียอยู่มากมายใช่ไหมครับเช่นบางคน
อืม
หลงติดยศหลงติดตำแหน่งแล้วก็เอายศตำแหน่งนั้นไปแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองใช่ไหมครับโดยโดย
แน่นอน
โดยใช้ความสมมุติตรงนั้นแหละขึ้นมาเป็นโล่เกาะกำบังในการหาประโยชน์ใช่ไหมครับ
ประโยชน์ส่วนตัวด้วยอ่า
ประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหมสุดท้าย ก็ ไม่รอดนะครับ ที่เราเห็นกันที่เห็นอยู่เป็นข่าวก็ไม่รอดนะครับ
บางทีส่งสวยนาย
ครับ
อ่าแล้วลูกน้องก็ส่งสวยตัวเองตัวเองก็ไปส่งสวยนายนายก็ไม่รู้ว่าไปส่งสวย
ครับ
เออยังไงก็เป็นประโยชน์ส่วนตัวเขาเรียกว่าหาผลประโยชน์จาก
ครับ
ลาภ
ครับ
หาลาภจากยศ
ครับ
นะแล้วก็หาสุขจาก คำสรรเสริญ ในทางที่ผิด
ครับ
ในทางที่ผิด
อืม ครับ เพราะฉะนั้นคงจะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปผิดทางอย่างที่คุณบอก ถ้าเราไปหลงในโลกกระทำแล้วเราไม่เข้าใจนะครับ เมื่อเราไปหลงในโลกตรงนี้แล้ว ไปหลงในสุข ไปหลงในลาภยศสรรเสริญตรงนี้แล้ว อาจจะทำให้เรานั้นไม่เข้าใจความจริงของชีวิตว่าความจริงของชีวิตแท้จริงนั้นคืออะไรนะครับ
ใช่
แล้ววันที่เราจะต้องเจอความจริงอาจจะยอมรับไม่ได้นะฮะ
โอ้แน่นอน
หลายคนยอมรับไม่ได้ หลายคนทำร้ายผู้อื่นเพราะจะเกิด
ใช่ฮะ
วันนั้นขึ้นมาใช่ไหมครับ ไปลบราฆ่าฟันเขาไปยิงเขาใช่ไหมครับ ไปทำร้ายครอบครัวเขาเพื่อไม่ให้เขานั้นมาแข่งกับตนมาแย่งตำแหน่งตนมามาเป็นเรียกว่าผู้ท้าชิงกับตนนะฮะ
ใช่
เพราะว่าตัวเองก็ไปยึดติดกับ
ใช่
สิ่งสมมุติตรงนั้น ก็ไปทำบาปทำผิดมากมายนะครับ
บางทีเราก็ต้อง มาเข้าใจนะธรรมะมันจะเกิดก็ต่อเมื่อมันถูกกระทำพอถูกกระทำแรงๆเนี่ยมันได้สติ
ครับ อืม
ได้ข้อคิด
ครับ
ตอนแรกอาจจะหลง หลงในยศพอถูกปลด
โอ้
จะอยู่ยังไง
มันคิดมาหนักเลยนะครับทบทวน
อ่าใช่เพราะว่ายศเนี่ยมันมีคนให้
ฮะ
ไม่ใช่เราตั้งตัวเองนะ
ต้องมีคนมาตั้งเรา
แต่เกียรติคุณคุณงามความดีเราทำเอง
เราตั้งเองเลยกับมือครับ
เราตั้งเองระหว่างมีคนให้
กับเราทำเองนะ
กับเราทำเองอันนี้เขาปลดไม่ได้นะ
ครับ ไม่ได้อยู่ไปตลอดนะครับ
คุณงามความดีศีลสมาธิปัญญาพวกเนี้ยของเรา
อืมครับ
แต่ยศเนี่ยมีคนให้
ครับ
เพราะเห็นว่าเรามีศีลสมาธิปัญญา สมบูรณ์
ครับ
ทีนี้เราต้องมาคิดทบทวนว่าอันไหนสำคัญ
อืม ครับ
อันไหนเป็นของเราจริงๆที่คนปลดไม่ได้
ครับ อืม ครับ
อันนี้สำคัญมาก
ครับ
ต้องกลับมาคิด
โอ้โห นี่สำคัญจริงครับ ต้องกราบขอบพระคุณสูงครับ ท่าน โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ต้องถอยกันมาทบทวนดูนะฮะ ที่วิ่งหลงกันนะฮะ อยากได้อยากมีอยากเป็นกันเยอะแยะนะครับ วิ่งตามกระแส เห็นเขาเป็นเขามีอยากจะเป็นอยากจะมีกับเขา เห็นเขารวย เห็นเขาใช้ของแบรนด์เนม เห็นมีคนชื่นชมเขา ยกย่องเขานะฮะ โอ้โห ลงรูปลงอะไรกัน อ่า และ สิ่งที่จะต้องรอความสุขจากการที่คนอื่นมาชม สิ่งที่ต้องรอความสุขจากการที่คนอื่นมาตั้งให้เรา รอความสุขจากการที่คนอื่นมาสรรเสริญเรา มันใช่ความสุขที่แท้จริงหรือไม่นะครับ หรือ การหาความสุขจากการที่เราทำความดี สะสมบุญบารมีตัวเอง ไม่ต้องรอใครมาตั้ง ไม่ต้องรอใครเอามาให้ ไม่ต้องรอใครมาชม อะไรที่เป็นความสุขที่แท้จริง เราต้องคิดดูให้ดี แล้วเราจะไม่หลงในโลกธรรมครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมและทีมงาน คงต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนในเพียงเท่านี้นะครับ มีโอกาสข้างหน้าเราคงจะได้มากราบนมัสการสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณเช่นนี้อีกนะครับ แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะ ติดตามชม ช่องทางทาง Facebook นะฮะ แล้วก็ทาง YouTube ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้กดไลค์กดแชร์ ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะเป็นทานชนะกันให้ทั้งปวงครับ วันนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ
จิต ไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ
เมื่อวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง จะดีสักแค่ไหน ที่ผู้ที่จากไปจะได้รับบุญกุศลเป็นอริยทรัพย์ติดตัวไปในภพภูมิหน้า ด้วยการมอบพวงหรีดหนังสือพจนานุกรมไทยบาลี เป็นธรรมทานแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่จะนำไปใช้เป็นสังฆประโยชน์ ส่งต่อความดีครั้งสุดท้ายให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับผลบุญกุศลสูงสุด ได้บุญทั้งผู้ให้และผู้ที่จากไป เพราะการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านปันบุญ ดับเบิลยู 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 ดอท ปันบุญ ดอท คอม เพจ Facebook สังฆทานออนไลน์บายปันบุญ หรือโทร ศูนย์ แปด แปด หก สอง เก้า สาม ศูนย์ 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 แปด เก้า หก แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สอง